ใส่หยัง ใส่ลาบเนาะ เนี่ยนะ เผาหนังควาย เกียมใส่ลาบนะทุกคน อันนี้ถือว่าเป็นสีสันเนาะ บรรยากาศการเกียมเครื่องครัวเนาะ การเกียมเครื่องกินนะทุกคน เพราะว่าในมื้ออื่นตอนเช้าก็จะเป็นงานแต่งงานนั่นเองนะทุกคนเนาะ ได้ สบายดีก่อนแม่ สบายดีก่อนแม่ สบายดี สบายดี เป็นได รู้สึกว่าได้แต่งงานแล้ว
รู้สึกตื่นเต้น
ตื่นเต้นเนาะ ได้ผัวครั้งแรก <laughs> สบายดีทุกคน สวัสดีครับเนาะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวเมืองหลวง เอาละ สำหรับตอนนี้นะ กู๊ดเองก็พาทุกคนเนาะ ออกจากตัวเมืองหลวงพระบาง มุ่งหน้ามาที่เมืองน้ำบาก แขวงหลวงพระบาง ซึ่งปัจจุบันที่กู๊ดอยู่นี่ก็ถือว่าชื่อว่าบ้านน้ำลานั่นเองนะทุกคนเนาะ อยู่ที่เมืองน้ำบาก ซึ่งออกจากหลวงพระบางมานี่ก็ใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ 3 ชั่วโมงนั่นเองนะทุกคนเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็ที่กู๊ดมาเนาะ ที่บ้านแห่งนี้ก็เพื่อว่าจะพาทุกคนเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศเนาะ ก็ว่าแม่น เพราะว่ากู๊ดนั้นได้มาร่วมเนาะ เทื่อนี้ก็ถือว่ามาจะได้มาร่วมงานแต่งงาน หรือว่างานดองของหลานสาวนั่นเองนะทุกคน ซึ่งกู๊ดจะพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศว่างานแต่งงานเนาะ ของคนลาวที่อยู่ในหมู่บ้าน อยู่ใน เป็น เขาชื่อว่าในเขตนอกตัวเมืองจั่งซี้เนาะ โดยวิถีชีวิตที่ยังคงมีความดั้งเดิมเนาะทุกคนเนาะ ที่หมู่บ้านแห่งนี้ มาเบิ่งกันว่าก่อนเตรียมงานดองนี้เพิ่นได้มีการเตรียมหยังแด่ แล้วก็จะคือกับฝั่งไทยเฮาในช่วงปีใดเนาะ ซึ่งกู๊ดเชื่อว่าอยู่บางท้องถิ่นอยู่ทางฝั่งไทยก็อาจจะคงยังใช้วิถีชีวิตแบบนี้กันอยู่ หรือบางบ่อนก็อาจจะเบิ่ง อาจจะบ่ค่อยเห็นกันแล้วจั่งซี้เนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นเดี๋ยวกู๊ดจะพาทุกคนไปเบิ่งนำกัน แล้วก็สำหรับใผที่ว่าเข้ามารับชมคลิปกู๊ดก็อย่าลืมในการที่จะกดไลค์ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปของทางที่ช่องบ่าวเมืองหลวง แล้วก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อเนาะ เอาละ นี้พวกเราไปเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะทุกคน ไป เอาละ สำหรับนี้กู๊ดก็พาทุกคนย่างมาเบิ่งเนาะ ซึ่งนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะ อยู่ที่บ้านนี้มีชื่อว่าบ้านน้ำลานะทุกคนเนาะ เนี่ยทุกคน ห้อมบ้านก็ยังคงเป็นแบบที่แบบชีวิตดั้งเดิมนั่นเองเนาะ นี่ก็ย่างเข้ามานี่ก็จะเป็นส่วนงานเนาะ ในการกะเกียมเนาะทุกคนเนาะ ในการกะเกียมงานดอง เนี่ย คือเป็นบรรยากาศสีสันเนาะ งานดองอยู่ที่ลาวนะทุกคนเนาะ เนี่ย มีการกะเกียมเป็น เนี่ย ทางด้านในเนาะ เป็นเกียมตัวหนังสือเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ เดี๋ยวไปพาทุกคนไปเบิ่งครัวนะทุกคนเนาะ ครัว นี่เนาะ ทีมงานกะเกียม อันนี้ก็เป็นทีมงานพ่อครัวแม่ครัวเนาะ อยู่ที่ในบ้านนี้ก็ถือว่าแต่ละครอบครัวก็จะมาช่วยกันเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่ามีการล้มเป็นควายนะทุกคน เนี่ย วันนี้ค่าขวดยักตัวก็ ตัวหนึ่ง ถือว่า ค่าขวดตัวหนึ่งนี่ ซอยจุไปพร้อมเลย <laughs> เนี่ยทุกคนเนาะ เนี่ย เป็นแต่ซินควายสดๆกันเลยเนาะ เราจะพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งนี้เนาะอันนี้ก็ถือว่า ก่อนเก็บงานเนาะก็ต้องมีการ อันนี้จะเป็นครัวควายตัวหนึ่งเนาะนี่ เนี่ยทุกคนเนาะฝ่ายนี้ก็เป็นฝ่ายพ่อครัวเนาะ ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเนาะอยู่ในเขตชนบทอยู่ทางฝั่งลาวเราก็ถือว่า ยังคงใช้แบบวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายแบบดั้งเดิมก็คือเวลาเฮือนได้มีงานก็จะได้มา ช่วยกันนะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นฝ่ายแม่ครัวที่ห้างๆกะเกี่ยมเครื่อง เลยเนาะ เนี่ย แล้วก็เป็นดา แม่ครัวนี่ก็เกี่ยมเป็นบรรดาเครื่องปรุงต่างๆเนาะ เนี่ยทุกคนก็เราจะเห็นเนาะเขาเป็น ดั้งเดิมเนาะ ได้มาโดนละแม่ครัวนี่ นะ เนี่ยฝั่งนี้เนาะ อันนี้ก็ เกี่ยมหม้อมื้อนี้ เมนูเขาคั่วมันยังได้ว่ามื้อเนี่ย อันนี้มัน
ปิ้งไส้อ่อน
ปิ้งไส้อ่อน
ปิ้งไส้เพีย
ใส่เพีย ใส่ ข่วยใส่เพียเนาะ
เป็นปิ้งเลย
เอานะเนาะนี่ก็เนี่ยทุกคนเนาะเบิ่งการห้างๆกะเกี่ยมเนาะ อันนี้ก็จะเป็น นั่งข่วย เผานั่งใส่ย่างนี่เขาเผาใส่ย่างใส่ลาบเนาะ เนี่ย นะเผานั่งข่วยเกี่ยมใส่ลาบนะทุกคน อันนี้ถือว่า เป็นซีซั่นเนาะบรรยากาศการเกี่ยมเครื่องครัวเนาะการเกี่ยมเครื่องกินนะทุกคนเพราะว่า ในมื้ออื่นตอนเช้าก็จะเป็นงาน แต่งงานนั่นเองนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เจ้าสาวเนาะมื้อนี้ก็มาลงครัวเองเลย ย่านบ่ถึกใจ <laughs> เนี่ยทุกคนเนาะ โถ โถทางนี้ยังเนี่ย กำลังแก้ม
บ่าวเท่าอันนี้นะ
โอ้ อันนี้บนค่าข่วยด้วยนี่นะ
นี่แหละ
เออ
ท่านที่มันรู้เนี่ย
ไม่ยังอันนี้ว้าโถโถโถ
คู่ขนา
แนวน้ำลายไล่แท้เนาะเนี่ย
แนวฝรั่งแนวฝรั่งย่าน ว่าเรานี่
นี่
อาหารนี่กินกับบวชนี่เนาะ
เฮายังซ้ำนี่เนาะเห็นเขาอยู่อีสานเห็นเขาอยู่ใต้ เขาล่ะแบบเอาห้องใส่โตมันทันเลยนะเขาปาดนั่นน่ะซีนอันเนี้ยเขาล่มกัน
อันนี้มันนิ่งไปได้มันนิ่งตึกๆมันงับเลย
นึ่งแล้วมันปาดมาจุนึ่งมาปาดมาจุ
ไปดองไว้หน่วยเก็ดเท้าใส่แท้แค่ข้าวลูกสันลักเห็ดเคียง
เลยอะ
เออ
เนี่ยทุกคนเนี่ยก็เป็น
ซอยใช้น้ำนั่นเลย
จุเครื่องในเนาะ
กินก็ต้องเห็น
มันมี
เขากินแท้
ตับ
ตับมีย่อ มือคันนา
บ่าวเท้าก็มี
อันนี้ได้ว่ามันแต่มือสังหารเฮาอยู่นี่นะ <laughs> นางงานดองเนาะ
ในหัวหน้านั่นแหละ
คนนายเป็นสาขานเด้
โอ้น่ากินโอ้ยโอ้น่ากินโอ้ยแม่น
เอามายกนำกันเด้ออยู่เฮงสวัสดีปีใหม่เด้อ ได้ ได้สบายดีก่อนแม่สบายดีก่อนแม่สบายดีสบายดีเป็นได้รู้สึกได้แต่งงานแล้ว
สึกตื่นเต้น
ตื่นเต้น เนาะได้พัวครั้งแรก อะไรได้ไม่ขั้วได้ นี่เนาะมือจีมะเขือเฮา อันนี้เห็ดลาบตี้มันบ่
เป็นลาบมืออื่นจี้ไว้แต่มือนี้ไว้
อันนี้มันนั่งอ่ะบ่แม่นติตัวนี้ นั่งคือกันติ
แม่น
ยังไม่ได้เข้ากอง
ให้ตัวเขาทำ
นี่ นั่งกินกระบวนเลย ปาดอันนี้ไม่ยังเนี่ย นะจะเอิญยังก่อนเลย แซ่เพีย บูเลย แม่ทองนี่โดดใส่จุบจับจับจุบจับ
แก้ข่าวแก้ข่าวนะ
โอ้ ได้ ขอบใจขอบใจ
เปลี่ยนแม่ บางโซ่เลยมัน
ขึ้นดังเลย อ้าว ขอบใจ กินกับอะไรได้
ใส่ต้น
ยิ้มได้ไหม
แพ้ได้เนี่ย
เอ๊ะ ปะกุ้ยกับจะกินข้าวกับมาทางหัวจูนเนาะ
เปิดโทรศัพท์เห็น ไม่เริ่มโทรไปกินข้าว บ่เห็นแต่น้ำเปื้อนคือว่าจังน้อย คือว่าน้อยเนาะ ใส่ตื้อมา
ເອົາລະທຸກຄົນ ຖືວ່າທັງໝົດນັ້ນກໍເປັນພາບບັນຍາກາດເນາະ ການກະກຽມງານດອງນະ ຢູ່ທີ່ບ້ານນ້ຳລາ ທີ່ກູດພາທຸກຄົນມາເບິ່ງກັນໃນມື້ນີ້ເນາະ. ກໍເຮົາຈະເຫັນກໍເປັນ ຖືວ່າເປັນວິຖີຊີວິດແບບລາວໆເນາະ ໃນໝູ່ບ້ານແห่ງນີ້ນະທຸກຄົນ. ເຊິ່ງຄັນຊິເວົ້າໃນຍຸກປັດຈຸບັນກໍວ່າຫາເບິ່ງໄດ້ຍາກແລ້ວເນາະ ການທີ່ວ່າປະຊາຊົນ ຫຼືວ່າໄທບ້ານແຕ່ລະຫຼັງ ແຕ່ລະຫຼັງຄາເຮືອນເນາະ ຈະມາເຕົ້າໂຮມກັນ ແລ້ວກໍມາຊ່ວຍກັນໃນການຄົວຄົບຄົວກິນບໍ ຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ສ່ວນໃຫຍ່ກໍເປັນແບບວ່າເປັນບັນດາພີ່ໆນ້ອງໆເນາະ ຫຼືວ່າໝູ່ຄູ່ຮັກແພງກັນຈັ່ງຊີ້ ກໍຈະມາຊ່ວຍກັນໃນການກະກຽມຂອງກິນໃນຕອນແລງຂອງມື້ນີ້ ແລ້ວກໍເພື່ອຈະໄດ້ເຂົ້າສູ່ງານໃນເປັນມື້ອື່ນເຊົ້ານີ້ທຸກຄົນເນາະ. ສຳລັບງານມື້ອື່ນເຊົ້ານີ້ ກູຈະພາບັນຍາກາດມາທຸກຄົນເບິ່ງເຊັ່ນດຽວກັນເນາະ. ແລະສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຖືວ່າຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້. ຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ວ່າເຂົ້າມາຮັບຊົມ. ກໍຢ່າລືມໃนการที่จะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กูเด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อໄປ. ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍລາໄປກ່ອນເນາະ. ສະບາຍດີ สวัสดีครับ.